หลังจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้เปิดแล้วนะครับ ที่ท่องเที่ยวเราไปเที่ยวไหนได้บ้างนะ
วังน้ำเย็น The Rock View Point นะครับภูผาม่านสำหรับไต่ เชือกสลิงแล้วจากนี้ไปก็ประมาณ
จากที่ จุดเที่ยว
120 กิโลนะครับโรงแรมที่พักตอนนี้ก็คือ
จากไปเที่ยวที่ลาวนี้เราจะไปเที่ยวที่เวียดนาม
ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง
signature ของจังหวัดบึงกาฬนะกินเที่ยววันเดียว3ประเทศเลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับผมได้ยืนอยู่ตรงที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งสะพานแห่งนี้นะครับก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้ผมอยู่กับท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับ ท่านสหรัฐพิสารเศรษฐพงศ์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องราวหลังจากเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้เป็นต้นไปนี้อนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ หลังจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้เปิดแล้วนะครับ ที่ท่องเที่ยวฝั่งนั้นเราไปเที่ยวไหนได้บ้างนะครับ ที่ฝั่งประเทศลาวนะครับเดี๋ยวเรามาฟังท่านประธานหอการค้าจะเชิญไปเที่ยวประเทศลาวแล้วก็ทะลุเข้าไปสู่เวียดนามแล้วก็ไปจีนนะครับ มีอะไรบ้างที่น่าท่องเที่ยวในฝั่งประเทศลาวนะครับ
ที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของฝั่งบริคำไซเนี่ยครับผมเมืองสปป.ลาวเนี่ยครับคือมีท่องเที่ยวทางแหล่งธรรมชาตินี่เยอะมากครับแต่ว่ามันติดกฎของเขาอย่างหนึ่งก็คือประเทศเขาเนี่ยมันยังมีแบบภัยความมั่นคงอยู่นะครับเขาก็เลยไม่ให้ทางฝั่งเราเนี่ยเที่ยวธรรมชาติทางธรรมชาติของเขาได้เต็มที่นะครับแต่ก็มีที่เขาเปิดให้เที่ยวท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติของเขานะครับเช่นวังน้ำเย็นนะครับผมก่อนจะถึงวังน้ำเย็นนี่ก็จะมี The Rock View Point นะครับซึ่งเป็นภูผาม่านสำหรับไต่ เชือกสลิงแล้วก็โหนสลิงข้ามภูเขาที่เป็นเหมือนกับในหนังเรื่องอวตารนะครับผมจะเป็นลักษณะนั้นเลยครับ
จากนี้ไปประมาณกี่กิโลนี่
จากนี้ไปก็ประมาณ
จากที่ จุดเที่ยว
120 กิโลนะครับสำหรับ
หนึ่ง
ภูผาม่านหรือ The Rock View Point นะครับ
อ๋อที่พัก
ผ่านไปอีกประมาณสัก50 กิโลก็จะเป็นวังน้ำเย็นนะครับซึ่งจะเป็นน้ำเย็นสีเขียวที่ไหลเย็นแบบธรรมชาติมากเลยนะครับซึ่งตัวกับผมเองได้ไปมาแล้ว
ครับพวกโรงแรมที่พักล่ะเป็นไงราคา
โรงแรมที่พักตอนนี้ก็คือในกรอบความร่วมมือที่เราประชุมกับทางพาณิชย์ของจังหวัดบึงกาฬและพาณิชย์ของสปป.ลาวนะครับผมก็จะให้ทางเขาเนี่ยขอความร่วมมือทางเขาว่าไม่ว่าค่าอาหารค่าโรงแรมให้ติดราคาอย่างชัดเจนครับซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยไม่ต้องมาผิดหวังกับเรื่องราคาหรือว่าเรื่องการเมคราคานะครับผม
เป็นราคาที่จับต้องได้ว่างั้นเถอะเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็จากนั้นจากไปเที่ยวที่ลาวนี้เราจะไปเที่ยวที่เวียดนาม
เวียดนามใช่ครับ
ไกลไหมไกลไหมจากนี้ไป
คือจากนี้ไปเนี่ยผมพูดจริงๆเลยว่าถ้าเราเริ่มต้นจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ของเราเวลา 8 นาฬิกาเนี่ยครับเราจะไปถึงประเทศเวียดนามแล้วก็ไปถึงประเทศจีนได้นะครับผมก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับโดยประมาณเพราะว่าระยะทางจากด่านไทยจนไปถึงด่านน้ำพราวของฝั่งลาวแล้วก็ข้ามไปเวียดนามเนี่ยก็คือจะใช้ระยะทางก็ประมาณ210 กิโลเหมือนกับไป บึงกาฬอุดรครับผมทำนองนั้นนะฮะ
ครับ 210 กิโลแล้วยานพาหนะรถลาที่จะไปติดต่อที่ลาวได้ไหมหรือว่าติดต่อที่ฝั่งไทยข้ามไปฝั่งนั้น
ในเบื้องต้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราจะไปเที่ยวนี่ก็จะมีแบบเป็นกรุ๊ปทัวร์หรือว่าจะเป็นรถตู้ที่มารับจากฝั่งไทยก็ได้นะครับผมหรือเราจะใช้รถส่วนตัวก็ได้ได้ทั้งสองอย่างครับผมแต่ว่าเบื้องต้นที่เรามีสะพานแล้วผมอยากแนะนำว่าให้ใช้รถเป็นส่วนตัวแต่สำคัญนะครับรถส่วนตัวของเราหนึ่งจะต้องมีพรบประกันภัยนะครับผมซึ่งเป็นพรบระหว่างประเทศด้วยนะครับซึ่งเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วจากหนักก็จะได้กลายเป็นเบาได้นะครับ
คล้ายๆว่าฝั่งเรานี่ยังไม่มีบริการรถสำหรับนักท่องเที่ยวรถประจำทางเรายังไม่ได้วิ่งเนาะช่วงนี้
ยังไม่ได้วิ่งนะครับเบื้องต้นนี้ก็คือคาดว่าน่าจะทำการได้ประมาณสักหลังจากเปิดสะพานไม่นานครับเพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยทางขนส่งเนี่ยก็ได้ผู้รับเหมาที่สัมปทานเส้นทางระหว่างบริคำไสกับบึงกาฬแล้วครับน่าจะได้ใช้บริการเร็วๆนี้ครับ
สมมติว่านักท่องเที่ยวหรือว่าทุกท่านที่มาจากต่างจังหวัดอยากมาข้ามที่จังหวัดบึงกาฬนี่ ช่วงนี้ต้องใช้รถส่วนตัวไปก่อนใช่ไหม
ช่วงนี้ต้องใช้รถส่วนตัวไปก่อนครับสักระยะหนึ่ง
มัคคุเทศก์พวกไกด์นำทางเรามีบริการไหม
ไกด์นำทางนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวจะมีในอนาคตนี้ก็จะมีออฟฟิศบริการนะครับผมระหว่างไกด์ท่องเที่ยวจิปปิ้งนะครับผมที่จะมาคอยบริการนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยและฝั่งลาวครับ
ช่วงนี้ก็ประสานงานไปทางหอการค้าก่อนถ้าใครสนใจที่จะมาเที่ยว
ด้วยความยินดีครับผมยินดีที่จะประสานให้นะครับผมถ้ามาประสานทางหอการค้าจังหวัดบึงกาฬของเรานะครับก็จะได้แนะนำมัคคุเทศก์แล้วก็ไกด์ท่องเที่ยวนะครับผมซึ่งเราได้คุยกับทาง
<laughs> เนาะ นะครับ ทททไหม
สภาแขวงการค้าลาวอยู่นะครับผมซึ่งจะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างไทยลาวนี่แหละครับ
ครับก็ช่วงนี้นะครับหลังจากเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ตั้งแต่หลังจากวันที่ 25 เป็นต้นไปนะครับก็ประสานทางหอการค้าจังหวัดบึงกาฬก่อนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวหรือทุกท่านนะครับที่จะไปเที่ยวฝั่งสปป.ลาวนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปเที่ยวเวียดนามต่อนะครับก็มาขอคำแนะนำนะครับจากหอการค้าจังหวัดบึงกาฬหรือสภาท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬได้นะครับก็คือททท.เนาะ
ใช่ครับ ครับ
นะครับเป็นผู้ประสานงานต่อนะครับนี่นะครับก็คือ signature ของจังหวัดบึงกาฬนะครับกินเที่ยววันเดียว3ประเทศเลยนะครับที่นี่นะครับกินข้าวเช้าที่ฝั่งบึงกาฬฝั่งประเทศไทยนะครับไปข้าวเที่ยงที่ลาวและก็ข้าวเย็นที่เวียดนามนะครับก็เป็นการท่องเที่ยวเป็น signature กินเที่ยววันเดียว3ประเทศนะครับที่จังหวัดบึงกาฬแห่งนี้นะครับทราบว่าสะพานไทยลาวแห่งนี้นะครับทุ่มทุนสร้างกว่า
900 ล้าน
3,900 ล้านนะครับ 3,900 ล้านนะครับซึ่งจะเป็นจุดที่จะเปิดประตูสู่อินโดจีนในอนาคตข้างหน้านะครับจากนี้ก็ไปจีนตอนใต้ได้นะครับไม่ถึง300กิโลเนาะ
ใช่ครับ
นะครับนี่คือการเดินทางที่สะดวกสบายขึ้นนะครับคมนาคมต่อไปน่าจะมีทางรถไฟนะครับความเร็วสูงนะครับที่จะข้ามไปประเทศจีนแล้วก็ใกล้ๆบ้านเราก็สนามบิน
สนามบินใช่ครับ
สนามบินเลยจากสะพานไปนิดนึง
ผมอยากจะฝากอันนี้อีกนิดนึงนะครับผมในฐานะที่เราเป็นเจ้าของจังหวัดบึงกาฬและก็เป็นเจ้าของสะพานแห่งนี้ด้วยนะครับสำหรับ
ครับ ครับ
คนบึงกาฬของเรานะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวก่อนที่จะเปิดใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวในวันที่ 25 นี้ผมอยากจะให้ คนจังหวัดบึงกาฬนี่ครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับเป็น ต้อนรับ นักธุรกิจนักท่องเที่ยวนะครับนักลงทุนที่จะมาลงทุนในจังหวัดบึงกาฬผมไม่อยากให้จังหวัดบึงกาฬเป็นแค่ทางผ่านนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราคนจังหวัดบึงกาฬเนี่ยครับผมก็คือต้องมีการเตรียมพร้อมที่จะทำธุรกิจใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เปิดสะพานนะครับไม่ว่าจะเป็น โรงแรมที่พักนะครับร้านอาหารนะครับผมแล้วก็ลานจอดรถสำหรับเชื่อม โลจิสติกนะครับผมหรือเป็นโกดังเก็บสินค้านะครับแล้วก็ชุมชนที่จะเกิดขึ้นใหม่หลังจากที่เปิดใช้สะพานแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเตรียมตัวนะครับผมสำหรับคนบึงกาฬที่จะเป็นนักธุรกิจคนรุ่นใหม่นะครับผมเพราะว่า ในส่วนหนึ่งนะครับหอการค้าจังหวัดบึงกาฬก็ได้จัดฝึกอบรมผู้ประกอบการนะครับโดยผ่านพาณิชย์จังหวัดนะครับผมพัฒนาชุมชนและก็พัฒนาฝีมือแรงงานที่จะนำพาผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับผมเพื่อฝึกทักษะ upskill นะครับผมเพื่อที่จะมาเป็นนักธุรกิจนะครับผมเพื่อที่จะมาทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดบึงกาฬเราแบบเจริญแบบยั่งยืนนะครับเพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเขาทำไว้รองรับหมดแล้วฉะนั้นผมไม่อยากให้จังหวัดบึงกาฬเป็นแค่ทางผ่านคนบึงกาฬเราจะต้องหาวิธียังไงก็ได้ครับให้นักท่องเที่ยวให้นักลงทุนมาอยู่จังหวัดบึงกาฬนานๆครับ
ก่อนที่จะไปเที่ยวฝั่งสปป.ลาวนะครับมาเที่ยวที่นี่ก่อนนะครับบริเวณด้านหน้าของเรานะครับก็จะเป็นแก่งนาคราชนะครับที่นี่นะครับจุดตรงหินตรงด้านหน้าบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นแก่งนาคราชตรงนี้นะครับก็จะมีรอยพญานาคขึ้นบนโขดหินขึ้นทุกปีนะครับโขดหินตรงนี้จะมีรอยพญานาคนะครับแล้วก็จะมีแพบ้านต้นไม้
แพบ้านต้นไม้ครับ
นั่นนะครับแพตรงนั้นนะครับก็สามารถ จัด สังสรรค์ได้ meeting จัดงานสังสรรค์ได้นะครับก็ติดต่อที่หอการค้าได้อีกที่หนึ่งนะครับบริเวณตรงนี้นะครับช่วงเย็นๆมานี้ไฟจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5 สาดส่องลงไปตรงบริเวณด้านหน้านี้สวยงามมากนะครับสำหรับท่านที่จะมาเที่ยวชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวนั่งเรือไปแก่งนาคราชนะครับก็ติดต่อได้ที่หอการค้าเราอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับมาชมบรรยากาศที่ฝั่งบ้านเราก่อนแล้วค่อยข้ามไปเที่ยวประเทศลาวหรือสปป.ลาวนะครับ
จัดงานครับผม ครับ สวยมาก อีกนิดนึงนะครับผมอีกนิดนึงนะครับก็คือผมอยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับผมไม่อยากให้บึงกาฬเป็นทางผ่านแค่ท่านขึ้นสะพานและถ่ายรูปเช็คอินเท่านี้ก็โอเคแล้วครับ
เดี๋ยวต่อ โอเคครับแค่ขึ้นสะพานถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินที่สะพานมิตรภาพ
ครับ ครับ
ไทยลาวแห่งที่5นะครับก็ถ้าถ่ายแล้วปุ๊บก็ช่วยแชร์
แชร์
แฮชแท็กหอการค้าจังหวัดบึงกาฬให้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ผมกับท่านประธานหอการค้านะครับท่านสหรัฐพิสารเศรษฐพงศ์นะครับก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับบอกกล่าวเล่าข่าวจากหอการค้าจังหวัดบึงกาฬวันนี้สวัสดีครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ